ปลายหางตัว ปลายหางตัวนะครับ เอาปลายหางลงเด้อ เบิด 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 เบิด
นะครับ ท่านลงตมพอดีนะครับ หาบ่เห็นนะครับ ย่างหลงทางอยู่นะครับ ถามเพิ่นมาสุดทาง เฮาก็มาพ้อนะครับ นี่แหละครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผม ลงนมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทันพอดีนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โอ้ครับ ทีมงานแอ๊ดเทวดา นี่คือน้องฟ้าใสนางต่อเงินล้านของเฮานะครับ ทีมงาน FC ตบมือสวดๆ เลยนะครับ ให้กำลังใจทีมงานอาจารย์ช้างนะครับผม มาสู่เพื่อชัยชนะนะครับ มื้อนี้แอ๊ดเทวดานะครับ รอลุ้นรอเชียร์นะครับ ชัยโยนะครับผม สู้ๆ ลูกสู้นะครับผม รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผม เชียร์กันไปนะครับ
สิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ มหาชนไปแล้ว นี่นะ นี่นะ นี่เป๊ะไปใส่นี่ปุ๊บ ไปเลี้ยวขวาหน้ารถซาเล้ง
นะครับ ทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับผม ไอแอดสวัสดีครับ นะครับผม ทีมงานแอ๊ดเทวดา น้องฟ้าใสไปแล้วนะครับ มารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ เทวดานะครับ
นะครับ ในการตัดสินใจ
ดูภาพสวยๆงามๆจากน้องฟ้าใสนะครับผมมาผู้ใด โอ้ย นี่ FC เพิ่นนะครับผม โอ้ นะครับ นะ เอา โอ้ FC ลุงหลอดก็มาถ่ายกับน้องฟ้าใสนะครับ อยู่บ้านโพธิ์ไซนะครับผม นี่นะครับ โอ้ สุดยอดนะครับผม นี่คือสีสันนะครับ งานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ นางต่อคนสวย แอ๊ดเทวดา นางต่อเงินล้านนะครับ น้องฟ้าใสนะครับผม นะครับ เป็นไงมื้อนี้ ลำตัวเป็นไง สุดยอด <laughs> อ๋อ นะครับ FC ถ่ายรูปนะครับผมนะ มื้อนี้น้องฟ้าใสนะครับผม มื้อวานนี้กามาสู่เพื่อชัยชนะ หางเสียบนะครับ แต่มื้อนี้สิเป็นจังไดโปรดติดตามนะ ลุงหลอดกะเอาใจซอยน้องฟ้าใสนะ มาเชียร์ติ๊กสีแดงให้แต่มื้อคืนนี่นะครับ รอลุ้นกันไปนะครับผมว่าสิเป็นจังไดนะครับ FC หลายเหลือเกินนะครับ สำหรับน้องฟ้าใสนะครับ อาจารย์แอดนะครับ
ทางการตลาดของทีมงานเทวดานะครับ คุยจากันให้เสร็จเรียบร้อย บั้งต่อไปหน้าที่ของ ส.แทรกเตอร์
เน่งน้ำชัยนะครับ
หลังจากนั้นเป็น
ฝนมืดครึ้มมาแล้วนะครับ ฝนมืดครึ้มมาแล้วนะครับ
มาคุยกับประเทศชาติด้วยนะครับ
โอ้ยครับ
มา มา
ลมก็แรงนะ ฝนมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อากาศนี่ลมนะครับ แอ๊ดเทวดาขึ้นฐาน
ขอบคุณทั้ง
ลมฝนมาเอืออาเลยนะครับ
สมานชัยพืชผลครับ สมานชัย
ไปลงไป ไปลงไป ดันไป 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 ที่นี่เลย เขาเมฆลิฟต์ที่นี่เลย เอาละครับ
ครับ เริ่มโยกนะครับ
บรรยากาศนะครับ คนตบมือเกรียวกราวเลยนะครับ หันลืมลุงหลอดลืมกดกล้องนะครับ
460 475 นั่น
นี่ครับ คนโดดเกรียวกราวฮ้องโห่ฮ้องเลยนะครับ บั้งไฟเทวดาขึ้นนะครับ บ่ฮู้ว่าลุงหลอดกดติดบ่นะครับ
ลากควันมาบางๆ
ใส่บ่นี่ ล่างควัน เดี๋ยวลุงหลอด ฟิวอยู่ไส ใสอ้ายอยู่ไส ควันดำๆอยู่ไส ซี้ผมเบิ่งแหน่ ผู้ใดเห็น
วางหางเรียบร้อย
เอ้ยครับ
มาหน่อยติดตามครับ
ไต่ความสุดนะครับ เดี๋ยวลุงหลอดซูมหาควันสุดนะครับ ใส่เนาะบัดนี้
100ผ่านไป
100 คะแนนผ่านไปครับ เบานะครับ แต่ว่าบ่เห็นนะครับ <laughs> อยู่ทางใดเนาะเนี่ย
แต่ว่าปีศาจหางนี่บ่ต้องห่วงนะครับ เบาเป็นเบา
140ผ่านไป หางอีก 300นะครับ
อีก 300นะครับ ลุงหลอดก็พยายามซูมหาครับ เพราะว่าบ่ได้ติดตั้งแต่แรก เพราะว่าบั้งไฟมันเข้าเมฆ ลุงหลอดก็คาแต่ถ่ายข้างล่างนะครับ
หัวกันดำๆ เป็นใหญ่ๆ นะพี่น้องเด้อ เหนือขึ้นไป
เหนือขึ้นไปดำทะมึนใหญ่ๆ นะครับ หัวดำทะมึนใหญ่ๆ นะครับ เหนือขึ้นไปนะครับ ซูมติดในแม่
ครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ นะครับ คอยโยกคอยหมุน คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับนิ่มๆ 180ผ่านไป
180ผ่านไปนะครับ
ตำแหน่งหางอยู่ในก้อนเทาๆ นะครับ เดี๋ยวมันสิมีช่องแจ้งสลับกับช่องเทาครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
หาบ่เห็นดอกนะครับ เดี๋ยวต้องไปหากรรมการครับ 200ผ่านไปครับ
นะครับ
ไปไหน หวานเจี๊ยบ
ให้ความสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
ลมมานะครับ
เคลื่อนตัวเข้ามาใน
270ผ่านไปนะครับ
คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับนิ่มๆ
เดี๋ยวพยายามซูมหานะครับ
เคลื่อนตัวมาอยู่ในป่านวลๆ จากข้างต้นมามันสิเป็นป่าที่เท่าๆ ขึ้นนะครับ ไปหาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำหนักต้นมาหานะครับ น้ำหนักต้นมาอยู่ปลาย ปลายหางเป็นตัวเริ่มนะครับ เอาปลายหางเริ่มเด้อ ปลายหางกวน หางตะปูนะครับ เอาปลายหางกวนนะครับ แล้วครับ จังหวะนี้ งัด งัดได้ขวาง เราไม่ได้ผ่าเป็นสีก็ตะมงอยู่นะครับ เดินมาเด้อ ปลายหางเสียบ
ปลายหาง
เสียบเลยนะครับ เสียบเลยนะ เสียบเลย เสียบลงมาตรงๆ ทำจะไปไหมพี่น้อง เปิด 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 หยุด โอ้ ตายหาแล้ว ตายหาแล้ว 355
55 นะครับ โอ้ นะครับ
โอ้ ตายหาเลยนะครับ
โอ้โห นะครับผม
ลมดี
นะครับผม โอ้โห นะครับผม พลาดท่าเสียทีแล้วนะครับผม โอ้ย นะครับ นะครับผม อึ้งเลยทั้งสนามเลย ลุงหลอดก็อึ้งไปนำกันนะครับผม ผู้ที่เพิ่นเดือดดงๆ นั่นเพิ่นดีใจนะครับ เพิ่นเซียนย่างนะครับผม
ได้ลุ้นเลยนะครับ ได้ลุ้นเลยนะครับ ทุกท่านนะครับ
โอ้โห
หางกับโค้งได้ หางกับโค้งนะครับ ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ
โอ้โห แพ้นะครับผม 355 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ